สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ Wanida จะพามาชมบรรยากาศนะคะ อันนี้ท่าน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงงานนะคะ ข้างหน้าน้ำมันก็เป็นโรงงานนะคะ นี่นะคะ Wanida พามาเดินนะคะ นี่ รอบๆบ้านนะคะ แถวๆบ้าน Wanida เนาะ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ อุ้ยมันกำลังออกนะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้กำลังตูมเลยนะคะ จากต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงเย็นแล้วนะคะ Wanida พามาชม พามาเดินเที่ยวรอบๆนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะ ถนนสะพานข้ามนะคะ มีรถวิ่งด้วยนะคะนี่ รถวิ่ง อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะคะ นู่นก็บ้าน นู่นบ้าน Wanida นะคะ นู่นหลังนู้นนะคะ ไปจ้า พาไปดูบรรยากาศนะคะ นี่มันก็จะมีทางเดินไปนี่นะคะ ไปนู่นเลยนะคะ ไปนู่นนะคะ ทะลุนู่นนะคะ มันเป็น ถนนใต้สะพานนะคะ ใต้สะพานรถวิ่ง ใต้สะพาน คลองน้ำนะคะ เป็นสะพานยาวไปนู่น รถไปนู่นเลยนะคะ นะให้เพื่อนๆมาได้ชมเนาะ ดูน้ำ นี่เป็นคลองน้ำลงไป ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่แหละนะคะ มีคลิปอะไรลงก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ สวยๆที่ประเทศนอร์เวย์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรเพื่อนๆนะคะ สวยมากเลย ยอยเป็นเหมือนรังไข่เลยนะเนี่ย เหมือนรังไข่เลย <laughs> สวยมากนะคะ บ๊ายบายจ้า